ปล่อยมันเถอะ ไปเชียร์แล้วนักหนา เชียร์ให้เด็กลนน่ะ ฮะ พอพอเขาได้ยินเขาก็กังวล เออปล่อยเขาทำดีกว่า หมดหน้าที่เราแล้ว น่ะเห็นไหมมันเป็นไง น่ะนะมันก็โดดของมันได้
ไม่รู้จะฟังใคร
นั่นไงมันงงเลย ปล่อยมันโดดไปอ่ะมันบอกมันจำเครื่องได้อะโดดอ่ะ <laughs> ก็ยังโดดได้
พี่โฟก
โฟก
อ๋อยังมีอีกตัวหนึ่งที่ปีชาได้เยอะเกิน
นั่นไงยังได้เหมือนกันนะ อ้าวไม่เช็ดเหงื่ออีกอ่ะ อย่าลุ้นบอกอย่าลุ้น น่านมันกระแทกกระโดดช้ากว่าไม้อีก โดดเทคเทคเทค เครื่องเจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่องเจ็ดเข้าเครื่องเจ็ดลูก เร็วหน่อย <laughs> ไม่รอด รถ <laughs> มีสะดุดด้วย ไอ้เกียร์พอแล้ว โอ้ยเซ็งเลย
โดดไม้ออกมากว้างโดดไม้เลยขวาเลี้ยวขวาไปเลย ได้แตะ หน้าตรงตรงหน้าตรงตรง ฮึบ
โอ้ยมาติงตอง
โอ้เอาแส้แตะก้นเลยเลี้ยวขวาแส้แตะก้นหน้าตรง หน้าตรงแล้วแส้แตะ หน้าแตะแส้แตะก้นเลย
นี่น่ะ โอ้โห สามละพอ ออกมาแล้วลูก โฟกออกมาลูก <laughs> เยี่ยมแล้ว
โฟก forward อีก ฮึชึบฮึชึบฮึชึบฮึดึง โอเคขี่มาเร็ว canter forward เร็ว แซ่แต่น้อยหน้าตรงตรง ลบอย่าลบไอ้นั่นว่าแล้วโฟกวนขวาไปเข้ามาใหม่วนขวาแล้วเข้ามาใหม่ แซ่แต่ก้น ตี ขวาขวามาเข้าเครื่องสองเลย canter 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 ขี่ โดดเครื่องสามไปเร็วเครื่องสีแดงแซ่แต่ก้นไปเร็ว Forward หน้าตรงตรงไว้เลย ฮึบฮึบ
โอ้โหไปโดดเนี่ย
โคกได้แต่ก้นไปขี่ไปเลย
เสียว
เออ อ่าขี่ไปเลย ฮึบ ขี่ไปก็อืมโกหลบกรรมการยังเลย ชึบพชึบพชึบ ขี่อีก ยับยึบยึบยึบอ้าย
โอ้ยเกือบตก
โฟกเอาไม้เอาไม้วนขวาไปเข้าเข้าไม้กว้างๆเลยกว้างๆเลยซาแตกก้น canter เลย ฮึบฮึบฮึบ ขี่อีกขี่อีก ฮึบฮึบฮึบยืบ
โอ้ย
มาเครื่องหกเลยขี่แซแตกก้นเลยโฟก แซแตกก้นนี่ ดึบดึบดึบ
อะไรของมันจังหวะไหนเนี่ย
เออ โฟกมากว้างๆเลยเร็ว มากว้างๆแซแตกก้นแซตีก้นก่อนแซตีก้นก่อนเออมองเครื่องเจ็ด
หัวตรงแรง
เจ็ดดึงดึงเครื่องแปดตรงตรง ฮึบฮึบฮึบเฮ้
โอ้ยเอาอย่างนี้เลยนะฟีฟ่านะ
ย โอเคโอเคโอเคพอพอแล้วโอเคตบคอมาพอ โอเคเดินเดิน
โอ้น่าเชื่อ น้ำท้ายรถครับน้ำอยู่ท้ายรถนะครับ เดินไปเปิดอะไรผมไม่ได้ปิด
อะไรนะ
เดินไปเปิดอะไรผมไม่ได้ปิดรถ
ครับ มีคาราบาวป่ะ
มี
มี
มีเอาเลยเลือกเอาเลยเย็น
เย็น ครับผมครับ
ตัวตรงตัวตรงตัวตรง
ทำวงดีก็ เออนั่น เบา
มือม้านี่ไม่ค่อยนิ่งเลย พวกทำอะไรกันเนาะ มือหนักไปวะนะ อืม เออชากปากมา
That was Apichai and
<laughs>